ดูฉันกินก่อนได้ไหม
แข่งเก่งกันเลยครับ พักเก่งกันเลย
เผ็ดไหมน้ำจิ้ม
พักเก่งกันเลย
เผ็ด
กินแพ้พักเก่งกันเลยยังไม่เก่ง พักเก่งกันเลย
องุ่นสาหร่าย เคปับ
<laughs> เป็นอะไร <laughs> เป็นไร อร่อยขนาดนั้นเชียว มันอร่อยเหรอ เอาอร่อยก็กินอีกสิ ทำไมอ่ะ
หรือว่ามันกินแล้วครับคือไม่ค่อยชอบอ่ะมันเหมือนข้าว
ข้าวเหรอแล้วจิ้มน้ำจิ้มเป็นไง
เผ็ด
เผ็ดที่เราชักเมื่อกี้นี่คือเผ็ดเหรอ
แล้วก็ข้าวเค็มด้วย
<laughs> บ๊ายบาย ลาไปก่อนนะคะ